Cat and Cher สวัสดีครับ ผมเชอร์ Cat and Cher ครับ ผมมาอยู่กับผมเชอร์นะครับวิดีโอนี้ก็มาเล่น Rogue เหมือนเดิมเนอะก็มาฟาร์มที่แมกมา1ยาเร่งนะครับ ก็หรือก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็ใส่ของประมาณนี้เนอะ โอเค ก็มีหมวกผลไม้นะครับ ใส่ gift box แล้วก็เสื้อไฟครับ เสื้อพาสน่านั่นเองนะ ใส่เพื่อกันธาตุไฟนะครับ ถ้าไม่ใส่มาแมกมาเนี่ย โดนทีเดียว 2,500 นะครับ โดน 2 ทีก็ลงไปนอนเลยเนะโดน fireball ของตัวที่ใช้ fireball ได้นะครับ แล้วก็ใช้มีดเนอะใช้มีดเพราะว่าที่นี่มันเป็นขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็ รองเท้าก็เป็นบูท AGI นะครับ ที่จริงผมไม่ได้อัพ AGI 99 นะครับ แต่ผมจะเอาไอ้นี่ไง จะเอา Attack Delay Level 4 นะครับ ก็คือมันเพิ่ม ASPD 10% นั่นเองนะ แล้วก็ AG บวก 3 นะครับ และ APD บวก2ก็รวมเป็น 12 แล้วก็ AG บวก 3 นั่นเอง ก็มันเพิ่มเยอะนั่นเองนะ แล้วก็ใส่ประดับโจรนะครับ บวก AG 1 APD 3 นั่นเอง ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ผมก็ฟาร์มแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงนั่นเอง ก็มาที่นี่ก็พลาดไม่ได้นะคือการเคลือบธาตุน้ำนะครับ เคลือบธาตุน้ำนั่นเอง เราต้องเคลือบก่อนนะ ถ้าไม่เคลือบก็ตีไม่เข้าเลยนะครับ ตีเบานั่นเอง ตีมันตายช้านะครับ เคลือบธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ AB เร่งนะครับ แล้วก็ K โอเค แล้วก็ กิน เอ้ย ใส่บัฟหน่อยนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็กินยาแดงเข้าไปครับ ปึ๊บ เดี๋ยวก็เข้าไปข้างใน ไปดูผมตีนะว่าตีประมาณไหนนะครับ ในแบบครึ่งชั่วโมงนี้ ก็ตีประมาณนี้ครับ ตีเรื่อยๆเนื้อไม่ steal นะครับ ให้มัน steal เอง เพราะผมอัพ steal level 10เลยนะครับ Snatcher level 10เลย auto steal นะครับ อุ้ย เกือบโดนไฟพิล่านะครับ ถ้ามันเยอะๆก็มุดแล้วก็ ออกมามุดแล้วก็ใช้ skill ไซเลตมาเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ผมตีทีละพันนะครับ ตีตัวนี้ทีละพันนั่นเองนะ แล้วก็ ตี อุ้ย สตรอเบอรี่ตกนะครับ ขยะที่นี่จะมีราคาแพงนะครับ steal ได้นะครับ ค้างคาวผมตีทีละ 1,200 1,300 เลยนะครับ ตัวค้างคาวก็จะตกไอ้นี่นะ ตกดอกม่วงนะครับ แล้วก็ตกโอลิเล็ก อันนี้ผมไม่ได้กดกัมนะครับ กดแต่เร่งอย่างเดียว ครึ่งชั่วโมง กดแต่เร่งนะครับ ไม่ได้กดกัมเลยนั่นเอง ก็ตีประมาณนี้เนอะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ มีเสื้อพาสน่าแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมพกไอ้นี่มาด้วย ไว้นะครับ หรือของปั๊มเลือดนั่นเอง เพราะบางครั้งเนี่ยเราโดนไฟบอลบ่อยมากเลยนะครับ หรือแบบโดนลุมตีอะไรอย่างนี้นะ ให้พกไว้มาด้วยนะครับ ก็ประมาณยาเร่งหนึ่งเนี่ยใช้ไว้ประมาณ 30-60 ขวดนะครับ ต่อยาเร่งเนอะ เนี่ยตอนนี้เหลือ 9 ขวดนะครับ ไว้ผมจาก 50 เอ้ย จาก 60 ขวดนั่นเอง ก็มันก็ต้องใช้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครประหยัดประหยัดเนี่ย ไม่ใช้ไว้ก็ได้เนื้อแบบสเต็ปเทพๆนะครับ แบบพอเลือดเหลือแดงปุ๊บแล้วก็ ให้พีทเรียกกลับออกไปข้างนอกเลยเนอะ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเอง ที่นี่ก็มีดอกม่วง มีโอลิเล็กนะครับ ดอกม่วงอันนี้นะ แล้วก็โอลิเล็กนะครับ ได้จากตัวคาวแดง แล้วก็มีการ์ดคาโฮนะครับ การ์ดคาโฮเนี่ยเอาไว้ตีธาตุดินแรงขึ้น 20% นะครับ ก็มีราคาเองขายได้นั่นเองนะครับผม เป็นการ์ดที่มีราคาเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะเห็นว่าคูโซเดอร์เนี่ยมุดเข้ามุดออกกันเต็มเลยเนอะ มาล่าดอกม่วงมาล่าโอลิเล็กกันนะครับ โอลิมันราคาถูกครับช่วงนี้ก็เลยแบบ ไอ้นี่นะครับ ไม่ค่อยแบบได้เงินเยอะเท่าไหร่ ต้องรอโอลิแพงๆนะครับ แล้วมาล่าที่เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยครับว่ากำหนึ่งอ่ะ กำหนึ่งได้ประมาณโอลิเล็กนะครับ 20 ก้อนอ่ะ ถ้าเอาคูมานะ กำหนึ่งได้โอลิ อุ้ย โอลิเล็กตกนะครับ โอลิเล็กได้ประมาณ 20 ก้อนต่อกำหนึ่งนะ ถ้าแบบโอลิมันก้อนละ 30,000 นะครับ ก็มาล่าได้เลยแหละนะ ถ้าก้อนละ 30,000 เนี่ย พอกำละ 20 ก้อนโคตรเยอะเลยนะครับ และยังไม่รวมดอกม่วงอีกนะ ยังไม่รวมขยะของตัวขาวไฟด้วยนะครับ ค้างคาวไฟ มันชื่อ Explosion หรือเปล่าครับ ตัวค้างคาวไฟนะ มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเอง แล้วเวลาแบบ AB หมดนะครับ เราก็เรียกให้พีทเรียกออกมานั่นเอง ใช้ skill เรียกออกมานะครับ ได้ไม่ต้องเดินกลับนั่นเอง เรียกออกมาจากถ้ำ อ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ไปขายขยะกันเนอะว่าแบบ ประมาณว่ายาเร่งนึงเนี่ยแบบไม่กดกำนะครับ ขยะมันจะขายได้เท่าไหร่นั่นเองกลับเมือง ผมเคยพามาแล้วมั้งแต่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะแบบมันต้องปั๊มไว้หรือปั๊มปลานั่นเอง ที่จริงใส่หมวกปั๊มปลามาก็ได้นะ ยิ่งใส่หมวกปั๊มปลามาก็ได้นะครับ หมวกปั๊มปลาครับ ได้มาเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวลองไปขายกันดูนะครับว่าแบบขยะมันจะได้เท่าไหร่ ผมลองไปคุก2แล้วครับโลกผมดันหลบไม่พ้นนั่นเองเนอะคุก2นะครับ ฟรีมันยังน้อยไปนั่นเองนะ หลบไม่พ้นนะครับ โดนนั้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนั่นเองนะ นะครับ ก็เลยไปไม่ได้ ฟรีมันต้อง350หรือ360นี่แหละ มันถึงไปคุก2ได้นะครับ แต่ถ้าฟรีน้อยๆแล้วก็ไปไม่ได้เลยนั่นเอง อ่ะ แล้วก็ ปึ๊บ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 ดอกม่วง5ก้อน gift box 1กล่องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็สตรอเบอรี่5ใบไว้3องุ่น3แล้วก็ คัมภีร์ไฟบอล1นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก การ์ดไม่มี มีขยะพวกนี้นะ ไปดูราคาขยะกันครับว่าแบบแมกมาเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่เนอะ ปึ๊บปือดึมปือดึม แมกมาโอ้โห ไอ้ไฟอันนี้นะครับ ไอ้หัวใจหินไฟอ่ะ ขายได้อันละ429เลยนะครับ โคตรแพงเลยครับ429 ขายไปก็ได้ 57,000 แล้วนะครับ แล้วก็มีไม้ไฟเนี่ยเหมือนไม่มีชีวิตนะ ปึ๊บ 66,000 นะครับ แล้วก็อันนี้ขนไฟ 452 นะครับ อันนี้ได้เยอะสุดเลย เอ้ย อันนี้นะครับปีกคาวนะ 78 เองอะ แล้วก็ ลาวาโกเลมนะครับ เข้าไปก็ระวังไฟพิลล่ากับลาวาโกเลมด้วยนะครับ ขายไป ขายไป อ๋อ ขายไปแล้วนะครับ ได้ 120,000 ครับ 120,000 เนอะ แล้วก็ เดี๋ยวไปขายโอลิกันด้วยนะครับ โอลิเล็ก จำไว้นะเมื่อกี้120,000นะครับ ผมลืมเก็บเงินเข้าไปในคลัง เมื่อกี้126,000นะครับ เดี๋ยวเก็บเงินเข้าไปในคลังแล้วก็เอาใหม่ก่อน เมื่อกี้126,000ผมจำได้นะครับ อ่ะแล้วก็ขายโอลินะครับ โอลิตอนนี้ 9,400 นะโอลิ โอรับแต่เอ้ย รับแต่โอลิใหญ่นะครับ อันนี้ 8,300 1,400 1,414นะครับ ก็ขายไป ได้ 15,000 นั่นเองนะ ยิ่งรวมเป็นก้อนใหญ่แล้วก็มาขายก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะ อ่ะ แล้วก็ขายสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ก็ 1,250 ที่จริงสตรอเบอรี่เนี่ยแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วนะเนี่ย ไปแบบครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงละ 5-6 พันนะครับ10 ชั่วโมงก็ 50,000 60,000 อ๋อ gift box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  ละ 5,000 นะครับ ขายไป ใบไว้กับองุ่น องุ่นนะครับ ใบไว้670อ่ะก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เปิดตังกันขึ้นมาดูว่าแบบครึ่งชั่วโมงในแมกมาเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ1 2 3เติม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  โอ้ 150,000เลยนะครับ 156,000 เยอะนะครับได้ 156,000เนี่ยเยอะนะ แต่หักค่าแบบ ค่าไว้นะครับแต่ถ้าฟาร์มจริงจังอ่ะแบบไม่กดไว้มันก็ได้เนอะ ฟาร์มแบบชำนาญนะครับแบบไม่กดไว้มันก็ได้ 156,000 ได้เยอะกว่าคุกหนึ่งเยอะเลยนะครับที่จริงสายโลกสาย AG อ่ะมาที่เนี่ยน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ AG 99อย่างเงี้ยแล้วมาที่นี่นะครับน่าจะได้แบบ ประมาณ 180,000 ถึง 200,000 ได้เลยนะ ถึง 200,000 เลยนะถ้าโลก AG 99 มานะครับ 200,000 ต่อยาเร่งอ่ะเท่ากับชั่วโมงนึงเนี่ย ได้ 400,000 นะครับ นี่แล้วถ้าโอลิมันแพงกว่านี้หน่อยนี่ได้ประมาณ 200,000 กว่า หุยแบบนี้รวยครับ ผมเพิ่งรู้นะว่าแบบนี้รวยขนาดกล่องของขวัญนะครับยังได้แค่ประมาณ 130,000 130,000 ถึงแสนถึง 220,000 นะครับ โห และ map นี้เลเวลดีด้วยดิ ตัวคาวไฟก็ให้ HP 2-3 พันเลยนะครับ map นี้ดีนะครับ ไม่น่าหรอกคูโซเดอร์มากันเยอะเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบผมไม่กดกัมนะ อันนี้คือไม่กดกัมไม่กดมะละกอนะครับ น่าจะกดมะละกอแล้วก็มาฟาร์มดูเนอะ เดี๋ยวผมไปซื้อมะละกอมาก่อนนะครับ แล้วก็มาลองฟาร์มดูว่าแบบ 5 ชั่วโมงที่แมกมาเนี่ย 5 ชั่วโมง ฟาร์ม 10 ชั่วโมงไปเลยดีไหม แล้วก็มาดูนะครับที่แมกมาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะ น่าจะได้เยอะนะครับ 10 ชั่วโมงที่แมกมาเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมลองทดสอบดูดีกว่านะครับ เพราะ map นี้แบบมีใบ มีดอกม่วง มีโอริเล็กนะครับ อุ้ย น่าจะรวยนะครับ ขยะอันละ 400 กว่า ยักษ์ยังให้แค่ประมาณ 130,000 เองนะครับ ขนาดยักษ์นะ map ยักษ์นะครับ ให้แค่ประมาณ 130,000 map ยักษ์นะ ประมาณ 130,000 ถึง 180,000 นะครับ ประมาณ 130,000 ถึง 180,000 map ยักษ์ที่อโยธยานะครับ อย่างนี้ได้ประมาณ 150,000 แต่ถ้าแบบกดกัมไปด้วยเนี่ยต้องมีหลัก 200,000 อ่ะ เพราะแบบขยะมันตกขึ้นเยอะ 100% นะครับ กดกัมต้องมี 200,000 250,000 ต่อยาเร่งนะ โห เยอะนะครับผมแบบนี้ก็เป็นตัวชี้เป้าอีกตัวหนึ่ง แต่ผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับใน 10 อันดับแมปโลกที่โลกควรไปนั่นเองนะ ก็ลองมากันดูครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบสั้นๆง่ายๆแต่เพียงเท่านี้เนอะ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมลองฟาร์มที่แมกมาสัก10 ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าแบบมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะ แบบฟาร์มแมกมา10 ชั่วโมงนะครับ โดยกดมะละกอนั่นเอง เจอวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยวนี้ผมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ แบบคนกดติดตามผมน้อยมากเลยนะครับ คนดูเยอะมากเลยนะ หลักพัน 2,000 3,000 4,000 เลยนี่ครับ แต่ไม่มีคนติดตามสักเท่าไหร่เลย ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ย้ำๆเลยนะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cat and Cher.